Feel you are unable
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน
or unwilling to perform any of the listed duties,
เครื่องบิน
please notify the cabin crew for reseating at this time.
Boeing 737 ของสายการบิน Lion Air ครับ Thai Lion Air นะครับ ก็ เตรียมตัวจะเดินทาง
Ladies and gentlemen,
จากอุบลราชธานี
please switch off your mobile phone
กลับกรุงเทพมหานครนะครับ
and any electronic devices during takeoff and landing.
ก็
Your portable electronic devices
ตอนนี้ ก็เห็น ขั้นตอนการลำเลียง
must be set to flight mode
สัมภาระ
and can be used when the seatbelt sign is turned off.
เข้า ใต้ท้องเครื่อง บินนะครับ ครับ เดี๋ยว
Should you have any question, please contact our cabin crew.
อีกสักครู่หนึ่งเครื่องบินก็จะ ออกเดินทางไปสู่
It is a pleasure to have you flying with Thai Lion Air today.
สนามบินดอนเมือง นะครับ
We hope to provide you with our best services.
โชคดีครับ ได้ ที่นั่งริมหน้าต่าง
Thank you.
สบายเลยครับ เดี๋ยวตอนเครื่องบินขึ้นเดี๋ยวมาดูกันครับ
ท่านผู้โดยสารคะ
ให้สอดหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน
นะครับ ตอนนี้ เครื่อง
ปรับสายรัดให้พอดีตัว วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวเข็มขัดด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองออกจากกัน
บิน ได้ถอยหลัง โดยใช้รถดันนะครับ
เพื่อความปลอดภัยควรรัดเข็มขัดในขณะที่ท่านนั่งอยู่กับที่
ถอยหลังออกไป เพื่อจะไปตั้ง
Please put your seat belt to fasten insert the metal clip into the buckle.
ลำ เพื่อจะแท็กซี่ หลังจาก แท็กซี่แล้วก็
Pull the strap to tighten the belt.
จะทำการ
To release, place the metal flap.
take off นะครับ
For your safety, we suggest you to keep your seat belt
ตอนนี้ ก็อยู่ในขั้นตอนตอนที่กำลังถูกดัน
fastened at all times when seated.
ให้เครื่องถอยหลังอยู่ครับ ไปแบบช้าๆ
เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ กระตุกหน้ากากถอดหน้ากากอนามัยก่อนสวมหน้ากากออกซิเจน หายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอด ควรสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
เขาจะ ดันไป
If the cabin pressure is lost, the oxygen mask will be dropped automatically from the ceiling compartment.
ถอย หลัง ให้ ตั้งลำตรงๆนะครับ
Pull mask forward to remove facial mask and cover the oxygen mask over your nose and mouth. Continue using the mask until advised by cabin crew.
ย้อน แสงนิดหน่อย นะครับย้อนแสงนิดหน่อย
Secure your own mask before assisting to those under your care.
อันนี้นะครับ
เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน สวมเสื้อลงทางศีรษะ
ถูกดันมา
สอดตัวล็อกทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน
ยังตั้งลำไม่ตรงครับยังตั้งลำไม่ตรง
ปรับสายรัดให้แน่น ก่อนออกจากเครื่องบินกระตุกแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม เป่าเท่านี้เมื่อเสื้อไม่พองลมหรือเมื่อต้องการเพิ่มลมหลอดไฟจะทำงานอัตโนมัติเมื่อสัมผัสกับน้ำ Your life jacket is located under your seat. Put the life jacket over your head.
เอาละ ครับ
Fasten the buckle in front. Pull the strap tightly around your waist.
นิ่งแล้ว ครับ
Before leaving the aircraft, pull down the red tab sharply.
หยุด นิ่ง
Additional inflation is possible by blowing to this mouthpiece.
นิ่งเรียบร้อย
The light will be on automatically when wet.
เดี๋ยวก็ทำการเคลื่อนตัว ออกไป
เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด 10 ทาง อยู่บริเวณด้านหน้า
สู่
2 ทาง บริเวณปีก
บริเวณรันเวย์นะครับ
4ทาง และด้านหลังของเครื่อง 4 ทาง โดยมีเครื่องหมาย exit เหนือทางออก
เพื่อทำการ take off
กรุณาสังเกตทางออกที่ใกล้ท่านที่สุด ในกรณีฉุกเฉินไฟในเครื่องบินจะดับลง โปรดสังเกตไฟฉุกเฉินบนพื้นและเหนือที่จัดเก็บสัมภาระ ทิ้งสัมภาระทั้งหมดก่อนจะตรงไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด พร้อมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ There are 10 emergency exits on this aircraft, two are in the front, four over the wings, and the other four in the back. All exits are clearly marked with the exit sign. Look around to locate the two exits nearest your seat.
ครับ เดี๋ยวมาใหม่
In the event of an emergency, evacuation lights on the floor.
เดี๋ยวรอเครื่อง take off ครับ